เจอหนูเองแหละไหวปะนี่ ไม่ว่าจะเจอใครเวคนไหนเข้ามาเลย หมับเข้าให้หมับเข้าให้ไม้ปลอม หมับเข้าให้โอ้โห อุ้ยยัดไม้มาแล้ว อะไรใจเย็น อะไรนี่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 อยู่นี่ ว้าว ตรงนี้ปลอมโอเคตรงนี้จริง อะไร มึงวางไว้ทำไม โอ้มา อันแรก อันแรกครับดิโอ้โห แค่โดนทีหนึ่งว่ะ ทุกคน ยังไม่โดนหรอกเฮ้ยทางนี้ไม่ไหวแล้วเพื่อนนี่เอาอีกทีหนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหวบอกไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ย มาเด้หมับมาเด้ อู้ เอา งง งงไม่เอา งงไหม ไล่ไปเถอะ เดี๋ยวก็ล้มเองอ่ะ มาประหลาดหนุ่ม ว้าว เปิดทูเขาเปิดทู เขาเปิดทู ข้ามไปเด้ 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 ยังก่อนตีไม้ดังปรึกตีไม้ดังปรึก no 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 มีโมลีด้วยเหรอ มีโมลีเหรอเนี่ยเกมเนี้ย เออ ว้าว ไม้ปลอมตอนนั้นอ่ะอันนี้ไม้ปลอม ไม้รอบฟางไม้จริง ที่บล็อกให้ได้วิ่งตรงไป เข้าบ้านฟ้าได้ไม้ขวาในไม้จริงเข้าบ้านฟ้าได้ มีแค่หน้าต่าง วิ่งออกมา แต่ไม้ขวาไม้จริง ไปก่อนแล้ว ยังมาพี่บ้านฟ้าได้ เดี๋ยวแบงค์ไปออกฝันเราช่วยเพื่อนเดี๋ยวพี่บล็อกให้ ไปออกฝัน เอา ไปออกฝันก่อนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วมาหาพี่ตรงบ้านฟ้า รอ แบงค์เอา ไปดิเอา ตันประตูปะเนี่ยมึง ขอพับไม้หน่อยเพื่อน รู้ว่าเขาไม่ไหวแล้ววะของงอนเนาะ ขอพับไม้หน่อย กูบังไอ้นี่กูบังเอ้ย ตีมันตี โมลี เอ้ายังไม่มีโมลี โอ้ยมีแรงหลัง หิวได้ ขอยิ้วหน่อยเพื่อน โอ้ขอยิ้วหน่อยเพื่อน โดนจุกจนลืมว่ามีโมลิ ไม่ได้แกล้ง แกล้งที่ไหนอ่ะ <laughs> เอาอันนี้ออกได้ไหมเนี่ยนึกว่าออกไม่ได้ เอาดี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 ใช้ไลท์หน่อยแต่ไม่ได้ใช้ เอาเฮ้ยมันดับเฮ้ยไอ้เหี้ยจอไฟดับเฮ้ย เฮ้ย what อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมืด What the โอ้ทำไมไม่โมลีเรา เพื่อนรู้แต่แบบล้มแล้ว What the fuck